บรรยากาศดอกไม้ริมทางค่ะพี่น้อง ดอกไม้ป้าไพปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ ดอกโป๊ยเซียนค่ะ เอามาแต่บ้าน กำลังออกดอกค่ะ หน้าหนาวนี่เขาสิออกดอกเนาะค่ะพี่น้อง คือสิบานสะพรั่งอยู่พี้เลยล่ะ อันนี้ก็โป๊ยเซียนสีแดงป้าไพเนาะค่ะเนาะ กำลังออกดอกงามๆเลย โป๊ยเซียนสีแดงจ้า กำลังงามเลยพี่น้อง โป๊ยเซียนสีแดงข่อย โอ้ย เสียงรถเนาะ กำลังบานสะพรั่งเลยพี่น้อง ออกมาหยอดน้ำส้มกับให้อาหารน้องหมาค่ะพี่น้อง ดอกไม้ข่อย แต่ก่อนก็เป็นสีแดงค่ะพี่น้อง บัดทีนี้มาผสมกันกลายเป็นสีชมพูจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ออกสีชมพูจักหน่อยหนึ่ง ผสมกันสีแดงสีชมพูผสมกันก็เลยเป็น ออกไปทางสีชมพูแหละค่ะ หลายกว่าเนาะค่ะพี่น้อง โป๊ยเซียนสีแดงกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง บานสะพรั่งเลย อันนี้คือกันค่ะ กำลังสวยกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้สีชมพูคักแน่เลยค่ะ ดาวกระจายเนาะค่ะเนาะ โป๊ยเซียน มื้อนี้ยังบ่ทันได้หดน้ำอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าว่างเวียกป้าไพตักน้ำขึ้นมาหดเนาะ ค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบาย